กระแสแรงชิงแชมป์เฉพาะกาล kickboxing รุ่นเบนตัมเวท นาบิล ยูกิ โยซะ บอสชาตรีพูดถึงยูกิแบบนี้หลังจากเอาชนะซุปเปอร์เล็ก โอกาสความเป็นไปได้คู่นี้มีเปอร์เซ็นต์สูง หลังจากนะครับจบศึก ONE 173 และก็คู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถูกพูดถึงแล้วก็อยู่ในกระแสของแฟนมวยชาวไทย และก็แฟนมวยญี่ปุ่นเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่านักมวยทั้งคู่นะครับทั้งนาบิล และก็โยซะต่างเป็นฝ่ายเอาชนะซุปเปอร์เล็กมาด้วยกันทั้งคู่นะครับและก็เป้าหมายของทั้งคู่นั้นก็คือการเป็นแชมป์ kickboxing รุ่นเบนตัมเวทและทั้งคู่นั้นนะครับก็อยากจะเจอแฮกเกอร์ตี้เหมือนกันทั้งคู่หลังจากที่เจ้าตัวนะครับทั้งสองคนได้รับชัยชนะในศึก ONE 173 ที่ผ่านมาก็ได้มีการประกาศนะครับบนเวทีว่าอยากจะเจอกับแฮกเกอร์ตี้อยากจะชิงแชมป์ทั้งนาบิลและก็ยูกิโยซาเลย และก็หลังจากเกมการชกก็ได้มีการสัมภาษณ์นะครับโดยทางด้านฝั่งนักข่าวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ถามกับทางด้านยูกิโยซาว่าถ้าเกิดว่าให้เจอกับนาบิลนั้นเนี่ยเจ้าตัวพร้อมหรือไม่ซึ่งยูกิโยซะก็เลี่ยงบาลีนะครับตอบเป็นในลักษณะว่าไม่อยากเจอนาบิลที่ไม่อยากเจอนาบิลเพราะนาบิลนั้นเนี่ยยังไม่มีชื่อติดใน1ใน5 ranking ของรุ่นเบนตัมเวทเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวเองนั้นก็ยังไม่มีชื่อติดอยู่ใน ranking เช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับซึ่งจากประเด็นการพูดดังกล่าวเนี่ยก็เหมือนว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยอยากจะชิงแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้เลยซึ่งในรุ่นนี้นะครับอย่าลืมว่ายังมีเวยลุยอากิโมโตะและก็เอ็นนาฮาชิอีกนะครับที่ทางด้าน เจ้าตัวเนี่ยยูกิโยซะจะต้องเจอนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยหวังที่จะไปทางลัดเจอกับแฮกเกอร์ตี้ด้วยความที่เจ้าตัวเป็นนักมวยญี่ปุ่นและณตอนนี้นะครับตลาดเงินตลาดทองของ ONE Championship ที่สร้างรายได้มหาศาลเนี่ยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นทาง ONE Championship ทางบอสชาตรีเนี่ยมักจะให้โอกาสนักมวยญี่ปุ่นซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะทางองค์กรเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องตีตลาดญี่ปุ่นให้ได้เพราะหมายถึงเงินทองมหาศาลและถ้าเกิดว่าเงินทองมหาศาลเนี่ยบริษัทก็มีกำไรนะครับเราก็ยังจะสามารถที่จะดูมวยดีๆจาก ONE Championship และก็ส่งเสริมให้นักมวยไทยของเรานั้นก้าวสู่ระดับโลกแต่ดูเหมือนนะครับว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นเนี่ย ช่วงเดือนเมษายนที่ทาง ONE Championship ทางบอสชาตรีได้ประกาศออกสื่อนะครับว่าจะกลับมาจัดศึก ONE 175 ที่กรุงโตเกียวอาริเกะอารีนาอีกครั้งหนึ่งในศึก ONE 175 ซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ย จะหายทันหรือเปล่า ซึ่งมีความเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้หายทันนั้นเนี่ยอาจจะเจอนะครับไม่ยูกิโยซะก็นาบิลที่ศึก ONE 173ไปศึก ONE 175 นะครับซึ่งโอกาสความเป็นไปได้เลยเนี่ยน่าจะเป็นการเจอกับยูกิโยซะเพราะหนึ่งด้วยความที่ยูกิโยซะนะครับเอาชนะซุปเปอร์เล็กเอาชนะเพชรธนงชื่อเสียงเนี่ยตอนนี้ในญี่ปุ่นเนี่ยกำลังโด่งดังมากๆเลยนะครับสำหรับยูกิโยซะและก็ถ้าเกิดว่าจัดให้คู่ของยูกิโยซะนะครับเจอกับแฮกเกอร์ตี้เป็นคู่เอกเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเรตติ้งกระจายทั้งคนญี่ปุ่นทั้งคนไทยนะครับเพราะชื่อของแฮกเกอร์ตี้นั้นเนี่ยก็เหมือนนักมวยไทยคนหนึ่งนะครับคนไทยเราเนี่ยได้ให้ความนิยมและก็ชื่นชมในตัวแฮกเกอร์ตี้เยอะ ในขณะนะครับแฟนมวย FC ONE Championship ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปอเมริกา ก็รู้จักชื่อของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ดี คู่นี้นะครับถ้าเกิดประกอบให้เป็นคู่เอกศึก ONE 175 บอกเลยนะครับว่าได้รับความสนใจอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยช่วงระยะเวลานี้นะครับยังมีอาการบาดเจ็บหรือว่ายังไม่เข้าที่นะครับเจ้าตัวดูแล้วสุ่มเสี่ยงว่าถ้าเกิดชกไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสแพ้นะครับหรือว่าอาจจะหายไม่ทันเนี่ยทาง ONE Championship อาจจะจัดให้นาบิลเจอกับ ยูกิโยซะนะครับเพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาลในศึก ONE 175 แทนเนี่ยก็มีโอกาสความเป็นไปได้สูงที่จะออกมาหน้านี้ เพราะตอนนี้นะครับกระแสคู่นี้มาแรงมากๆ โดยเฉพาะนาบิลนะครับชื่อเสียงนะตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะในประเทศไทยและกำลังถูกพูดถึงอยู่ในระดับโลกนะครับโดยที่เจ้าตัวนั้นเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าชัยชนะรวดนะครับแล้วก็เก็บมาหมดแล้วฮะนักมวยดังๆ แถมยังไปโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมที่ประเทศญี่ปุ่นทั้งศึก ONE 172 ศึก ONE 173 นะครับศึก ONE 172 เอาชนะซุปเปอร์เล็กศึก ONE 173 นะครับเอาชนะวาจิมะซึ่งเป็นแชมป์ K1 ของญี่ปุ่นนะครับและก็เป็นการชกในเวท 155 ปอนด์คิกบ็อกซิ่งครั้งแรกก็ยังสามารถเก็บชัยชนะได้ชื่อเสียงของนาบิลตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโด่งดังมากๆนะครับใน FC ONE Championship ทั่วโลก ถ้าเกิดว่าทาง ONE Championship จัดให้คู่นี้นะครับชิงแชมป์เฉพาะกาล และถ้าเกิดว่าใครชนะนะครับค่อยไปวัดเจอกับแฮกเกอร์ตี้อีกครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมนะครับไม่ต้องไปเถียงหรือว่าไม่ต้องไปนั่งเลือกนะครับสำหรับบอสชาตรีหรือทีมงานว่าเอ๊ะจะเลือกใครดีจะเลือกแฮกเกอร์ตี้ดีไหมหรือจะให้ยูกิโยซะเพราะฐานแฟนมวยญี่ปุ่นแฟนคลับญี่ปุ่นรวมทั้งตลาดนะครับที่ทำเงินทำทองนะตอนนี้ก็เป็นประเทศญี่ปุ่นด้วย และถ้าเกิดว่านะครับต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอีกคนเนี่ยก็อาจจะเสียโอกาสหรือว่าอาจจะมีความน้อยใจอะไรพวกนี้เกิดขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้เกิดประเด็นในลักษณะประมาณนี้นะครับทางเลือกที่ดีที่สุดนั่นก็คือ จับทั้งคู่นะฮะมาชิงแชมป์เฉพาะกาลไปเลยถึงไหนนะครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บและดูนะครับอาการหัวไหล่ฉีกขาดด้านขวาเนี่ยก็น่าจะมีรักษาตัวอย่างน้อย 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับกว่าจะกลับมาซ้อมกว่าจะมาฟื้นฟูร่างกายอีกเดือน 2 เดือนก็น่าจะเป็นระยะเวลาช่วงที่จะใกล้ถึงศึก ONE 175 พอดีนะครับซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ก้ำกึ่งนะครับกับการที่ทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ฟื้นตัวมาเนี่ยซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับที่หวยที่ทาง ONE Championship บอสชาตรีเนี่ยจะเลือกคู่ของนาบิลและก็ยูกิโยซะเนี่ยเป็นคู่ชิงแชมป์เฉพาะกาลและคู่นี้นะครับประกบมาเนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับได้ FC ทั้งประเทศไทยได้ FC ทั้ง แฟนมวยญี่ปุ่นนะครับและก็2ชาตินี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามีความนิยมชมชอบใน ONE Championship เนี่ยอย่างล้นหลามอยู่แล้วญี่ปุ่นนะครับถือว่าเป็นตลาดใหญ่ในขณะที่ไทยเนี่ยถือว่าเป็นฐานแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดของ ONE Championship นะครับและก็สำนักงาน กองอำนวยการหรือว่า Head Office ใหญ่ก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยและชื่อของนาบิลนะครับหลังจากซุปเปอร์เล็กเก็บชัยชนะเหนือนิโคคาเรโลอะไรพวกนี้ เก็บมารวดอีกหลายๆคนทำให้ชื่อของนาบิลนะครับไม่ได้ถูกจำกัดเพียงแค่ในเอเชียหรือว่าในประเทศไทยนะครับณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปไล่ดูใน YouTube ต่างๆสื่อต่างๆที่เกี่ยวศิลปะการต่อสู้มีการพูดถึงนะครับนาบิลกันอย่างกว้างขวางขึ้นและถ้าเกิดว่าจัดให้ยูกิโยซะเจอกับนาบิลเนี่ย story ขายได้อย่างแน่นอนนะครับสองคนที่สามารถเอาชนะซุปเปอร์เล็กได้เพื่อหาผู้ชนะนะครับไปเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเชื่อว่าคู่นี้นะครับประกอบออกมาเนี่ยยอด pay-per-view นะครับรวมทั้งตั๋วเข้าชมเนี่ยถล่มทลายอย่างแน่นอนแฟนมวยชาวไทยแฟนมวยญี่ปุ่นเนี่ยไม่รอช้านะครับที่จะซื้อ pay-per-view เพื่อที่จะดูคู่นี้ทั้งแฟนมวยชาวไทยแฟนมวยญี่ปุ่นและก็แฟนมวยทั่วโลกถือว่านะครับประกอบออกมาเป็นนาบิลกับยูกิโยซาเนี่ยนะครับบอกเลยบอสชาตรีประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ายูกิโยซาเนี่ยในนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยบอสน่าจะนะครับมีแนวคิดหรือว่ามีแนวโน้มที่จะปั้นให้ยูกิโยซาเนี่ยก้าวมาแทนทาเครุเพราะทาเครุนะครับก็น่าจะเป็นไฟต์สุดท้ายแล้วนะครับในไฟต์ที่จะเจอกับรถถังในศึก ONE 175 มีโอกาสความเป็นไปได้สูงแน่นอนระหว่างทาเครุกับรถถังที่จะเปิดไฟต์ที่2นะครับและไฟต์ศึก ONE 175 เดือนเมษาวันที่29เนี่ยน่าจะเป็นไฟต์สุดท้ายของทาเครุดังนั้นนะครับใครจะมาแทนทาเครุณตอนนี้นะครับก็เหลือเพียงแค่ยูกิโยซะนะครับนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยที่น่าจะสามารถปั้นให้ก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์แทนทาเครุเรียกนะครับแฟนมวยชาวญี่ปุ่นเนี่ยให้เข้ามาสู่สนามเรียกสปอนเซอร์นะครับหรือเรียก pay-per-view จากแฟนมวยญี่ปุ่นเนี่ยได้อย่างแน่นอนและการเจอกับนาบิลนะครับคือการช่วงชิงเบอร์หนึ่งนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งนะครับที่ดีที่สุดของโลกใน weight 145 ปอนด์อย่างแน่นอน และตอนนี้ก็เหมือนทางเปิดนะครับ ก่อนหน้าที่ยูกิโยซะนะครับเหมือนไม่อยากเจอกับนาบิลแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ โดยให้สัมภาษณ์ประมาณว่า ถ้าเกิดว่าแฮกเกอร์ตี้ไม่พร้อมที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งก็ให้เจ้าตัวนั้นสละแชมป์ไปนะครับ และก็ให้ทาง ONE Championship เนี่ยจัดให้ตัวเองชิงแชมป์เนี่ยรุ่นนี้นะครับรุ่น 145 ปอนด์รุ่นเบนตัมเวทกับนาบิลไปเลย ถือว่าเป็นการประกาศกร้าวนะครับ และก็เป็นการยืนยันว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้กลัวนาบิลพร้อมเจอกับนาบิลและพร้อมที่จะเจอกับนาบิลในไฟต์การชิงแชมป์เฉพาะกาลหรือว่าการชิงแชมป์ตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ อย่างนี้ก็เลยต้องบอกนะครับว่าสนุกอย่างแน่นอนเมื่อทางด้านยูกิเนี่ยเปิดหัวมาไม่กลัวนาบิลอย่างนี้ในขณะที่นาบิลนะครับพร้อมเจอกับทุกคนอยู่แล้วเจอกับยูกิโยซะเนี่ยก็ต้องบอกว่านาบิลพร้อมมากๆเลยนะครับแล้วก็มีสื่อเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์นาบิลในศึก ONE 175 นี่แหละฮะว่า ดูเหมือนว่าทางด้านนาบิลเนี่ยจะไม่ค่อยชอบยูกิอะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วก็นาบิลก็ได้ตอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าเจ้ายูกิโยซาเนี่ยมักจะชอบพูดอะไรที่ดูแย่อะไรประมาณนี้เนี่ยก็เหมือนว่าเป็นการขายไฟต์นะครับอิบ story ตัวนี้เนี่ยมาขายไฟต์ว่าต่างคนเนี่ยอยากเจ้ายูกิก็อยากเจอนาบิลแล้วไม่กลัวแล้วนาบิลเองนะครับก็ไม่ได้ชอบนิสัยของยูกิโยซะอยากจะบวกอยากจะปะทะและอะไรประมาณนี้นะครับบอกเลยนะครับคู่นี้เนี่ยน่าดูมากๆและมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้สูง ที่ทาง ONE Championship นั้นจะจัดให้ทั้งคู่ชิงแชมป์เฉพาะกาลติดตามได้เลยนะครับผมฟันธงได้เลยว่ายังไงคู่นี้นะครับน่าจะไปอยู่ในศึก ONE 175 อย่างแน่นอนนะครับอาจจะเป็นคู่เอกนำรายการศึก ONE 175 ในวันที่ 29 เมษายนปีหน้านะครับติดตามได้เลยคู่นี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆคิดว่าถ้าเกิดว่าเจอกันเนี่ยใครมีโอกาสแพ้ชนะยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามา ไม่รู้นะครับว่าทั้งคู่เจอกันนั้นเนี่ยผลการชกจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าในมุมมองผมณตอนนี้เชื่อโมงนี้นะครับมีคนไทยเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเอาชนะยูกิโยซะในกติกาคิกบ็อกซิ่งและในเวท 145 ปอนด์คนแรกนะครับนั่นก็คือเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าและอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือนาบิลฮานานณตอนนี้ที่มีโอกาสสูงในการที่จะนะครับดับซ่าเจ้ายูกิโยซะลงได้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง aek studio ขอขอบคุณครับ